สวัสดีค่ะ Nui Natta ก็มาอัปเดตค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง YouTube นุ้ยสามหกเก้า ค่ะ นี่ก็คือระบบระบบเงินระบบเงินของโลกนะคะ จะเห็นได้ว่า นี่คือ Swift นะคะ นี่คือระบบเก่า แต่เขาเปลี่ยนมาเป็น ไอ เอส โอ นะคะ ทุกอย่างที่เป็นของฝ่ายมืดเนี่ย ฝ่ายแสงก็แทรกซึมเข้าไปยึดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ก็คือระบบใหม่ที่จะเป็น ระบบเงินของโลกเลยนะคะ ทรัพย์สินอะไรต่างๆ จะย้ายเข้ามาในตรงนี้นะคะ เรียกว่า Stellar นะคะ ก็คือจะเป็นตลาดหุ้นใหม่นะคะ แล้วก็ มีชื่อย่อว่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะคะ ซึ่งมีเหรียญว่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม แล้วก็ Ripple นะคะ จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ซึ่งเป็นการส่งเงิน คือทั้งสองอันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินนะคะ คริปโตเคอเรนซีทกหรือว่าโทเก้นเนี่ย ก็ จะมี <coughs> มี โลหะมีค่านะคะ หนุนด้วยทุกอย่างจะมีมี โลหะมีค่าหนุนนะคะ ซึ่ง X เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะคะ ก็เป็นมีทอง หนุน เอ็กซ์ แอล เอ็ม คือทองขาวนะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี ซี เอ แอล จี โอ ไอ โอ ที เอ นะคะ ก็มี โลหะหนุนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ จะซื้อในจะซื้อลงทุนนะคะ ก็ซื้อแบบระมัดระวังนะคะ ต้องเอาเงินที่ ไม่ไม่ไม่จะไม่ไปยืมคนอื่นนะคะ มาซื้อคือเราจะได้สบายใจนะคะ ลงทุนแบบ ระยะยาว แล้วก็ search หาข้อมูลใน YouTube นะคะ แล้วก็ เปิด โบรกเกอร์ Bitkub นะคะ ในในเมืองไทยเนาะ ก็นี่ก็คือแบบ ระบบเงินในอนาคตนะคะ ตอนนี้ แบบเริ่มคือโลกใหม่นะคะ อันนี้คือโลกใหม่นะคะ ซึ่ง จะมีความปลอดภัย เพราะว่าไม่สามารถไม่ไม่จะไม่มีใครมาแฮ็กได้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ยังไม่ชินกับอันนี้นะคะ ก็เลยกลัว แต่เงินเงินดอลลาร์ที่ ระบบตอนนี้นะคะ มันกำลังเสื่อมสลายแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่า มี มีคนอธิบายมาอีกต่อหนึ่งแล้วก็เอามาแปลนะคะ หลักการของกลุ่มหมวกดำเนี่ย ควบคุม ซึ่งซึ่งฝ่ายมืดนะคะก็จะพยายามสร้าง ซี บี ดี ซี ก็คือ Central Bank ก็คือธนาคารกลางนะคะ จะสร้างเงินดิจิตอลออกมาด้วย ซึ่งเพื่อเพื่อที่จะควบคุมทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาเขาสร้างมาเขาก็สามารถ ยังสามารถควบคุมอยู่ ในในธนาในในระบบธนาคารอยู่นะคะ ซึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้คนลืมไปว่าเมื่อบัญชีมันเป็นระบบ QFS แล้ว คุณเปิดใช้งานด้วยตัวคุณเอง จะไม่มีใครนอกจากคุณเท่านั้นที่สามารถเข้าบัญชีได้ แม้แต่ธนาคารก็เข้าไม่ได้นะคะ คุณคือคนที่ควบคุมบัญชี เพราะว่า QFS ใช่ไหมคะ และแน่นอนไม่มี ไม่มีใครรวมถึงธนาคารนะคะที่จะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับบัญชีนั้นได้ เพราะฉะนั้น ซี บี ดี ซี ซึ่ง ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นจะไม่มีประโยชน์ในการพัฒนา ซี บี ดี ซี ซึ่ง QFS เนี่ยควบคุม คือบุคคลเนี่ยควบคุมบัญชีของ QFS เท่านั้นนะคะ จึง ซี บี ดี ซี ก็จะก็แบบ พัฒนามาแบบไร้ประโยชน์นะคะ ซึ่ง <coughs> เขาก็จะเขาก็จะเปิดใช้แบบสองระบบ แบบคู่ขนานกันนะคะ แต่ คนก็จะเห็นนะคะว่า ซี บี ดี ซี เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรงเป้าหมาย ทีนี้คนก็จะหันเข้าเข้ามาหาใน QFS นะคะ ก็จะเชื่อถือ ซึ่งอันนี้เหมือนเหมือนกับว่าเขาเขาเปิดให้คนได้ได้รับรู้ด้วยว่าฝ่ายมืดเนี่ยกำลังควบคุมเงินของเขานะคะ ก็รอดูค่ะ อันนี้ก็ Stellar นะคะ ซี บี ซี บี ดี ซี ระบบแผนผังก็เป็นอย่างนี้เนาะก็ โอเคค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็ก็คนคนทั่วไปจะต้องรู้เกี่ยวกับ ซี บี ดี ซี ด้วยว่า ระบบเป็นยังไง ระบบเขาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ ในช่วง สิบแปด เดือนเนี่ย การถ่ายโอนทรัพย์สิน แล้วก็การเผยความจริงให้ประชาชนได้รู้ ทั้งหมดเลยก็จะเกิดอยู่ก็จะมันมันก็จะเกิดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยเนาะ แล้วก็ ระบบเมื่อทำ ย้ายทรัพย์สินมาหมดแล้ว สินทรัพย์ทั้งหมดของฝ่ายมืดนะคะมันเยอะมาก เข้ามาเสร็จแล้วเขาก็จะล้ม คือมันอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีเงินอะไรจะหนุนแล้วนะคะ เพราะว่า มันเป็นระ